ลืมรหัสผ่านเข้าใช้งาน Gmail ไม่ได้ มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ในคลิปนี้นะครับครูหนึ่งจะนำมาแนะนำสำหรับท่านที่ลืมรหัสผ่าน ไม่สามารถเข้าสู่บัญชี Gmail ในมือถือของเราได้ ตั้งแต่ระดับง่ายจนไปถึงยากนะครับ ยากในที่นี้ของครูหนึ่งหมายถึงคนที่โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าไม่ได้ใช้งานแล้ว โทรศัพท์อาจจะพังหรือเสียหรือหายไป เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว เบอร์โทรศัพท์ถูกปิดไป อีเมลสำรองที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบก็เข้าใช้งานไม่ได้อีก เดี๋ยวมาดูวิธีแก้แบบง่ายจนไปหายากกันก่อนเลยครับ เมื่อพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ ไปที่ Google Chrome ให้ไปที่แถบด้านบนครับ แล้วให้พิมพ์ตามนี้ลงไปครับ Gmail Account Login ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่คีย์บอร์ดไป เลื่อนลงไปครับ ให้เราไปที่ Sign in Google Account ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ให้เรามาดูว่าเมลตัวนี้ครับ เป็นเมลของเราหรือเปล่า ที่เราต้องการจะกู้รหัสผ่านนะครับ เพราะว่าบางเครื่องเนี่ยมันจะโชว์ list ขึ้นมาให้เราเห็นครับว่า มีเมลตัวนี้เคยเข้าใช้งานในบนเครื่องนี้อยู่นะครับ มันก็โชว์ให้เห็น แล้วถ้าเกิดว่ามันมีหลายเมลนะครับ มันจะมีลูกศรอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไป แล้วก็เลือกดูได้ครับว่ามันมีเมลกี่ตัว มีเมลตัวไหนบ้างที่เราต้องการจะ กู้รหัสผ่านนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับของครูหนึ่งคือตัวนี้ ครูหนึ่งจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ครูหนึ่งจะสมมุติเหตุการณ์ให้กับพวกเราว่าไม่เจอนะครับ ก็คือไม่เห็นเมลนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นเมลตัวที่ท่านผู้ชมต้องการพอดีก็เลือกได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับครูหนึ่งจะกดข้าม ก็คือสมมุติว่ากดข้าม ในหน้านี้เขาจะให้เราใส่ชื่อ ถ้าเกิดว่าครูหนึ่งเลือกเมลตัวนั้นนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ในที่นี้คือเราไม่ได้เลือกมา ดังนั้นให้เรามาพิมพ์แตะเข้าไปครับ แล้วระบบก็จะหาเมลที่เราเคยเข้าใช้งานบน Google Chrome นี้ให้เราอีกทีหนึ่ง ดังนั้นให้เรามาดูก่อนครับว่ามันใช่เมลที่เราต้องการจะกู้รหัสหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็กดเลือกได้เลย ถ้าไม่ใช่ท่านผู้ชมก็พิมพ์ลงไปหลังจากนี้แล้วให้เรามากดตรงนี้ครับ กดถัดไป ทีนี้ชื่อบัญชี Gmail ของเรานะครับ จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แล้วนะครับ แล้วตรงแถบด้านล่างเนี่ยเขาจะให้เราป้อนรหัสผ่าน ครูหนึ่งแนะนำให้เราป้อนรหัสผ่าน รหัสผ่านที่เราพอจะจำได้ กะว่ามันน่าจะเป็นรหัสตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ย ให้เราใส่ลงไป ถ้าจำไม่ได้ แนะนำให้เดาไปเลย ใส่รหัสเก่าเท่าที่จำได้ก็ได้นะครับ พอใส่ไปเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้แล้วกดถัดไปครับ เราจะใส่ถึง 2 ครั้งนะครับ เขาจะขึ้นมาบอกว่า รหัสผ่านไม่ถูกต้อง ลองอีกครั้งแบบนี้นะครับ เป็นสีแดงๆนี้เลยนะครับ ให้ใส่อีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ password ตัวที่เราคาดว่าจะใช่นะครับ หรือถ้าเราจำไม่ได้ก็ใส่มั่วลงไปเลยนะครับ ใส่เสร็จนะครับ กดถัดไปพอเราใส่ไปแล้วนะครับ มันไม่ได้อยู่ดี ทีนี้เขาก็จะมีข้อความแบบนี้ครับ ก็คือให้เราใส่รหัสผ่าน แล้วก็ใส่ โค้ดตัวภาษาอังกฤษตัวนี้ลงไปให้มันเหมือนกัน แต่ทีนี้ยังไงเราก็จำไม่ได้เพราะเราทดสอบตัวเราเองแล้วไป2รอบก็คือมันไม่ได้ ดังนั้นให้เลื่อนลงไปครับ ให้มากดตรงนี้หากลืมรหัสผ่านตัวนี้ครับ กดเข้าไปพอกดเข้ามาแล้วทีนี้โดยปกติแล้วถ้าตัวเครื่องของพวกเรามันยังมีตัวเครื่องเก่าอยู่นะครับเขาจะส่งข้อความไปว่าใช่หรือไม่ใช่ไปที่บัญชี Google ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ให้เรากดที่ตัวเครื่องเราอีกเครื่องหนึ่งให้เราเลือกกดคำว่าใช่ลงไปท่านผู้ชมจะเข้าใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ แล้วในวิธีถัดไปนะครับสำหรับคนที่เครื่องเก่าก็หายไปแล้วเบอร์มือถือของเราก็ไม่มีแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนและวิธีต่อไปเลยครับ ให้เราออกจากหน้านี้ไปเลยครับ พอเราออกจาก Google Chrome เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วกดเข้า Google Chrome ไปใหม่อีกทีหนึ่งครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ลงไปครับ Gmail Account Recovery เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดเลือกเลยครับ และให้เราเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนไปจนกว่าจะเจอคำนี้ How to Recovery Google Account or Gmail Google Account Help ตัวนี้นะครับ กดเลือกเข้าไป ให้เรามาเลือกตรงนี้ Administrator ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปล่างๆนะครับ แล้วให้เรามาที่หัวข้อตัวนี้ครับ และให้เราไปกดที่ตัวนี้ครับ Reset ตัวนี้ครับ ให้เราเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปเลยครับ เลื่อนลงไปนะครับ มาตรงนี้ครับ Allow Super ตัวนี้ครับ กดเข้าไปที่ Allow นะครับ แล้วเลื่อนลงไปครับ ไปที่ Add Recovery Option ตัวนี้ครับ เลื่อนลงไปครับ และให้เรามาเลือก Other Way to Reset ตัวนี้ครับ เลื่อนลงไปครับ แล้วมาที่หัวข้อ If Email and Phone ตัวนี้ครับ แล้วมาเลือก Recover Your Google ตัวนี้ครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้ครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ เดี๋ยวครูหนึ่งขออนุญาตบอกนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะเป็นเมนูภาษาที่แตกต่างจากครูหนึ่งนะครับ ก็คือภาษาในมือถือเราที่เราเลือกเอาไว้เราเลือกเป็นภาษาอะไรนะครับ มันอาจจะ หน้าตามาไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้หน้าตาเมนูเหมือนของครูหนึ่งนะครับ ก็ในแต่ละหน้าครับลงเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ ในแต่ละหน้าเนี่ย ที่ครูหนึ่งเลือกพาทุกท่านเลือกมาเนี่ยมันจะมีเมนูให้เลือกแบบนี้มันจะเป็นเมนูภาษาของ Google นะครับเราก็กดเลือกแบบนี้ครับ ของบางท่านบางทีอาจจะเป็นภาษาไทยอยู่หรือเป็นภาษาตามที่ท่านผู้ชมใช้ในมือถืออยู่ครับท่านผู้ชมก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษกดภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับอันนี้ มันจะอยู่ในหน้าแบบนี้นะครับในหน้าตัวนี้นะครับในหน้าตัวนี้เราจะส่งข้อมูลไปให้กับทางทีมงานของ Google เขาช่วยแก้ปัญหานี้ให้เรานะครับซึ่งเราจะต้องกรอกรายละเอียด ทั้งหมดตามนี้นะครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะอธิบายให้ฟังครับให้เรามาเลือกตัวนี้ครับมากดตรงนี้ครับอันนี้สำหรับคนที่เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็เครื่องเก่าก็เข้าไม่ได้นะครับดังนั้นให้เรามาเลือกหัวข้อที่3ครับ I forgot my admin username password ตัวนี้ครับ เลือกตามครูหนึ่งได้เลยนะครับตัวต่อมาชื่อ Gmail ของเราที่เราไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับเราก็กรอกใส่ลงไปครับอันนี้คือบัญชี Gmail ที่เราจำ password ไม่ได้นะครับเมื่อกรอกใส่เสร็จนะครับเลื่อนลงไปครับ มาดูตัวต่อมาครับอันนี้คืออีเมลสำรองที่เรายังสามารถเข้าใช้งานได้อยู่เราจะต้องใช้บัญชี Gmail ที่สามารถเข้าใช้งานได้ปกตินะครับคือเข้าไปเช็คเมลตอบเมลได้ปกตินะครับเอามาใส่ตรงนี้ลงไปถ้าใครไม่มีบัญชี Gmail ตัวนี้นะครับก็ไปสมัครซะก่อนได้นะครับวิธีการสมัครบัญชี Gmail ครูหนึ่งเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวครูหนึ่งใส่ลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะครับก็กดไปที่ตัว i ตัวนี้หรือจะไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูหนึ่งแนบวิธีไว้ให้วิธีการสมัครบัญชี Gmail บนมือถือนะครับ เมื่อได้บัญชี Gmail ที่ติดต่อได้ปกติแล้วนะครับก็คือเราสามารถเข้าใช้งานบัญชี Gmail นี้ได้ครับเราก็กรอกใส่ลงไปครับเมื่อเรากรอกใส่เสร็จนะครับเลื่อนลงไปครับเราต้องการจะให้เขาติดต่อทางโทรศัพท์มือถือหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการให้เขาติดต่อทางเบอร์มือถือของเรานะครับเราก็กด yes ลงไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กด no แบบนี้อันนี้เราก็มาเลือกตรงนี้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับอยู่ในเขตประเทศอะไรในที่นี้นะครับของคุณหนึ่งเป็นประเทศไทยก็คือไทยแลนด์ตัวนี้ครับเราก็เลือกไทยแลนด์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมประเทศอะไรนะครับก็เลือกตามนั้นแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็มาติ๊กตรงนี้แล้วเราก็ใส่เบอร์โทรของเราลงไปครับ ตัวต่อมาครับเขาจะถามเราว่า เราอยู่ในภูมิภาคไหนเราก็กดอันแรกอเมริกานะครับอันที่2เอเชียแปซิฟิกอันที่3 EMEA ในที่นี้ของเราก็เลือกตัวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราสะดวกจะคุยหรือว่าจะรับสายกับทางทีมงานเขานะครับเราก็มาเลือกได้เลยครับก็คือช่วงเช้าช่วงสายแล้วก็ช่วงเย็นนะครับอันนี้ก็เลือกตามความเหมาะสมของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสะดวกช่วงไหนก็เลือกตามนั้นนะครับครูหนึ่งก็เลือกตรงนี้หลังจากนี้แล้วก็กดส่งนะครับ submit นะครับแต่ในที่นี้นะครับครูหนึ่งจะไม่ให้เขาติดต่อทางเบอร์โทรดังนั้นนะครับครูหนึ่งก็จะมาเลือกตรงนี้ครับเลือกเป็น no พอกด no เสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ มันก็จะรายละเอียดที่เรากรอกครับ มันก็จะไม่เกี่ยวแล้ว ดังนั้นเขาจะส่งข้อมูลมาแจ้งให้เราทางเมลที่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ตัวล่างเนี่ยครับ ตัวนี้หลังจากนี้เราก็กดส่งครับ กดปุ่ม submit ตัวนี้ครับ ส่งไป เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้งานบัญชี Gmail ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ